FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะ จุด แจม by ตั้มวีรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์
อีกรอบหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจาะจุดแจม คุณจิตวิสุทธ์ด้วย
บรรยุทธ์ครับ
ลืมเปิดไมค์ให้
คุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ฟังด้วยฮะ
อ่าฮะ มีเวลากันเยอะนะ
เจาะจุดแจม
โอ้ขออภัย มีเวลาเยอะนะฮะช่วงนี้
เยอะเลยนะ
ใช่
อืมเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ
อืม เอาเลย ลุยเลย มีข้อมูลเยอะนี่คุณอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
นะ
อืม
จราจรก็ดูเย็นนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อ่ะจบเลยถ้างั้นก็
นะฮะ ก็จะมี แต่ที่ดูเข้มๆขึ้นมาจุดหนึ่งเนี่ยก็คืองามวงวานฝั่งขาเข้านะคุณ
<laughs> อ้าวเหรอฮะ
นะฮะน่าจะมีเหตุก่อนที่จะเข้าแยกบางเขนนะเห็นเส้นจราจรนี่แดงเข้มขึ้นมาเลย
ก่อนหน้านี้มีเอ่อรถชนกันที่สะพานข้ามพงเพชรขาออกนะ
นะฮะ อืม
เมื่อ
อืม
สักชั่วโมงหนึ่งได้ละ เกือบเกือบชั่วโมงนี่แหละ แต่ก็เคลียร์แล้ว
อืมใช่ฮะก่อนหน้านั้นเห็นบอกชนกันเท่าไหร่สี่ห้าคันใช่ไหมฮะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ใช่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเส้นของประเสริฐบุรกิจที่มาจากลาดประเขามุ่งหน้ามาแยกเกษตรก่อนถึงแยกเกษตรก็ชนกันอีกจุดหนึ่ง
อืม อืม อืมครับ
แต่สรุปว่าขาเข้าแน่นกว่า
สองสองจุดนี้เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็การเดินทางก็ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะถ้าไล่ดูประเสริฐมนุกิจลาดปลาเค้าแยกเกษตร
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
งามวงวานนี่วิ่งได้ยาวเลยนะขึ้นสะพานข้ามแยกบางเขนพงเพชรนะฮะเอาไปแครายแต่ดูฝั่งกับการในที่เห็นเข้มๆก็คืองามวงวานฝั่งขาเข้ามาทาง
ฮะ อ่า
แยกบางเขน
ครับ
นะฮะแยกบางเขนนะฮะน่าจะมีเหตุนะฮะตอนนี้ให้หลังใหม่ตรวจสอบให้อยู่นะฮะ
นี่ไงเออ อ่าเพราะว่า
ต้องพูดชิงพูดไปเลยนะ
ไม่เพราะว่าเพิ่งขึ้นมา
เดี๋ยวคุณต้องถามอีก
เส้นสีเพิ่งขึ้นมาเมื่อครู่
ใช่ฮะ
แสดงว่ามีเหตุเพิ่ง
ก็เห็นเมื่อครู่นี่เองนะ
เพิ่งเกิด
อืม
อ่ะต่อครับ
ใช่ครับก็มีท้ายเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเรือนจำกลางคลองเปรม
ครับ
นะครับส่วนถ้าเลยจากบางแยกบางเขนไปได้แล้วเนี่ย รถที่ขึ้นสะพานเนี่ยข้ามลงมาทางฝั่งของเกษตรศาสตร์นี่ก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกก็ดูดีขึ้นนะก่อนหน้านั้นที่ ส่งข้อมูลเข้าไปสะสมประมาณสักสี่กิโลเมตรจากสามโคกเข้ามาทางลาดหลุมแก้วตอนนี้ก็ลดลงมาอยู่สักประมาณสองกิโลเมตร
ฮะ ครับ
นะเกี่ยวกับแนวการขยายพื้นผิวการจราจรนะครับรังสิตปทุมธานีที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้ก็ แถวแถวจุดกลับรถโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสอง
ครับ
นะก็มีปัญหาต่อเนื่องจาก จุดกลับรถช่วงใต้สะพานข้ามคลองสองเขามีงานปรับปรุงพื้นผิวการจราจร
ครับ
นะก็คือจุดกลับรถใต้สะพานคลองสองนี่กลับไม่ได้
อ่าฮะ
รถก็เลยต้องเลยไปด้านหน้านะฮะไปกลับตรงโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสอง
ครับ
นะก็จะดูรถเยอะหน่อยนะช่วงนี้นะฮะแล้วก็ท้ายเนี่ยสะสมอยู่แถวคลองหนึ่งนะฮะดูแล้วเนี่ยก็อยู่ตรงที่ทำการไปรษณีย์รังสิตนะครับอีกหนึ่งซอยที่เข้มขึ้นมาก็คือ ซอยรังสิตนครนายกสามสิบเอ็ดด้วยนะก็มีปัญหาต่อเนื่องจากมาเลี้ยวซ้ายใช้รังสิตนครนายกแล้วก็ไปกับรถตรงโรงพยาบาลโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสอง
ครับ ครับ
นะที่หนาแน่นอยู่นะครับ ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ย เอ่อก็ยังดีอยู่นะครับการเดินทางรามอินทรานี่ก็ไม่มีปัญหา นะฮะ
อืม ลุยก่อนลุยก่อนผมมีอย่างอื่นทำอยู่แป๊บหนึ่งฮะ
นะ รามอินทราเนี่ยถ้าดูการเคลื่อนตัวตั้งแต่วงเวียนบางเขนออกไปเลยเนี่ยถึงมีนบุรีเนี่ยเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
เมื่อช่วงบ่ายๆจะแน่นมาหน่อยก็แถวปากซอยพญาสุเรน จุดกลับรถชิครีพับลิกนะฮะก็มีปัญหาสะสมจากทางเบี่ยงแนวการก่อสร้างนะฮะก็ทำให้การเดินทางรามอินทราช่วงบ่ายๆนี้แน่นนะครับแต่ช่วงเย็นนี้นี่ก็ไม่มีปัญหาการจราจรครับ
ครับ ครับ
ฝั่งของศรีนครินทร์นะฮะศรีนครินทร์ถ้าดูไล่ดูตั้งแต่ บางกะปิลำสาลีนะฮะ แยกพัฒนาการผ่านด้านหน้าซีคอนสแควร์ไม่มีปัญหาครับตรงไปขึ้นสะพานศรีเอี่ยมนะฮะก็ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดี
ครับ
สุขุมวิทก็ยังไม่มีปัญหานะยังเคลื่อนตัวได้ดีครับก็ดูตั้งแต่อโศกนะฮะรอบในๆออกมาเลยเนี่ยผ่านออกไปทางพระโขนงไปทางแยกบางนาก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับก็ไปประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับรถที่ใช้เส้นทางฝั่งของบางนาตราด ที่มีการปิดจุดกลับรถเพื่อซ่อม พื้นผิวการจราจรก็คือหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบสี่นะที่เริ่มทำงานมาตั้งแต่ เมื่อช่วงต้นเดือนก็คือหนึ่งมิถุนายนแล้วก็งานเนี่ยจะทำไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ฝากเน้นย้ำเข้ามาสำหรับรถที่วิ่งบางนาตราดฝั่งขาออกแล้วก็กำลังจะออกไปทางชลบุรีแล้วก็รอขึ้นสะพานกลับรถ ยี่สิบสี่นะครับก็สามารถใช้จุดกลับรถพื้นราบนะฮะก็จะอยู่ก่อนถึงสะพานกลับรถกิโลเมตรที่ยี่สิบสี่ก็คือจุดกลับรถพื้นราบยี่สิบสาม นะแล้วก็เลยออกไปนิดนึงก็จะมีแถวสะพานกลับรถ กิโลเมตรที่ยี่สิบแปดนะก็ค่อนข้างหลายกิโลเหมือนกันแล้วก็จุดกลับรถพื้นราบเลยไปอีกหนึ่งกิโลเมตรก็คือกิโลเมตรที่ยี่สิบเก้า นะของแขวงทางหลวงสมุทรปราการก็ฝากข้อมูลในการเดินทางเข้ามาฝั่งของบางนาตราดนะครับ ฮะ <laughs> ฮัลโหล
อย่าอยู่อยู่อยู่
ยังอยู่
ยังเป็นกำลังใจให้อยู่ไปก่อนไปก่อนครับ
นะ นะตรงนั้นก็โอเคอยู่นะถ้าตัดไปดูเกี่ยวกับสภาพการจราจรฝั่งของสุขสวัสดิ์นะฮะก็ก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับแถววัดสน
ครับ ครับ
ทางพิเศษเฉลิมมหานครนะฮะก็ยังไม่มีปัญหาแล้วก็ทางพิเศษเฉลิมมหานครวันนี้เขาให้ขึ้นฟรีนะฮะ
ใช่
ก็สามสายทางด้วยกัน
อ่าถึงสิ้นถึงถึง
นะสำหรับการเดินทาง
ถึงเดี๋ยวก็จะบอกถึง
ถึงเที่ยงคืนนะ
<laughs> จะบอกถึงสิ้นปีไม่ใช่ถึงเที่ยงคืนนี้โอเคโอเคอ่ะต่อต่อ
ถึงเที่ยงคืน
ครับครับ
นะถึงเที่ยงคืนก็ ทางพิเศษเฉลิมมหานครก็คือบางนานะฮะผ่านเข้ามาทางท่าเรือ
อ่า อ่าฮะ
ท่าเรือออกไปทางดินแดงนี่ฟรีนะฮะ
ครับ
ท่าเรือออกไปทางสุขสวัสดิ์ดาวคะนองพระรามสองฟรีนะฮะแล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์
ครับ
ที่มาจากพระรามเก้านะมาจากทางฝั่งของมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ขึ้นฟรี
อ่า
นะฮะอนุสาวรีย์ชัยผ่านออกมาทางต่างระดับพญาไทแล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์ฝั่งที่มาจากทางบางโคล่นะฮะออกไปทางจตุจักรนะครับแล้วก็เลยออกไปทางแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ด่วนอุดรรัตยาได้เลยนะครับก็ตั้งแต่ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดบางปะอินออกไปนู่นเลยนะฮะบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะครับส่วนไม่ฟรีเนี่ยก็คือทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกนะเสียเสียเงินนะฮะแล้วก็ทางพิเศษฉลองรัชนะที่มาจากทางฝั่งของพระโขนงวิ่งไปเชื่อมจตุโชตินะไปทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้านี่เสียเงินนะ
อ่า อ่า ครับครับ
ครับผม
อ่า
อืม
อ่ะอ่ะ
ฮะ
อ่านคอมเมนต์ เวลาก็เหลือเยอะนะเออโอเค
โอ้โหฮะ
คุณเฉลิมพลทักทายมานะฮะ <laughs> เอ่ออีกท่านหนึ่งบอกว่าฟังตลอดนะครับอืม เอ่อคุณช้างก็ทักทายกันมาบอกขอให้พระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยทุกท่านเช่นกันนะครับ คุณเดชณรงค์ส่งสติกเกอร์คุณฮาร์ดบอกว่าแซวหน่อยครับร้อนเหลือเกินโอ้โหร้อนจริงๆเนาะ
ครับผม อืมร้อนจริงๆฮะ
ปลายสัปดาห์นี้
มันก็พูดอืมอืม
ไม่ให้ปลายสี่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่วันนี้ไปถึงพรุ่งนี้ในกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศและฝนในกรุงเทพมหานครเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อุณหภูมิ คือช่วงหน้าร้อนนะฮะช่วงหน้าร้อนกทมเราเนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่สามสิบเก้ายังไม่เห็นแตะสี่สิบนะ ได้ยินไหม
ได้ได้ยินนะได้ยิน
อ่าโอเคเห็นเงียบไง เนี่ยพรุ่งนี้กทมเราอุณหภูมิสามสิบเก้า
อ๋อฮะ อืม
ก็พอๆกันหน้าร้อนเลยนะฮะฝนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
อืมนะฮะ
พรุ่งนี้ก็ จะจะเจอแบบนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
ไม่มีไม่มีความคิดเห็นอะไรเลยเนาะ
ครับ <laughs> เจอวันอีกวันนึงใช่ไหมว่าแล้วก็ร้อนนะคุณ
<laughs> มันต้องอย่างนี้นี่
วันนั้นส่งภาพ
ใช่
<laughs> ส่งภาพเข้าไปแถวอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
อ่า
นะทางเข้าไปทางแฟนเพจนะฮะ
อ่า
รอแล้วรอเล่านะก็ก็ยังไม่ตก
อือฮึอือฮึ
ก็ไปตกอยู่แถวเดิมเหมือนเมื่อวานก็แถวซ่อมสร้างแถวบางพูนะฮะ
ถูก แล้วก็ไม่ใช่แค่แค่เพียงแค่กรุงเทพอย่างเดียวนะฮะทุกแทบทุกภาคเลยเหนืออีสานกลางตะวันออกฝนแค่
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อภาคใต้สองฝั่งฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ครับ
โอ้โหแต่ละภาคนี่ก็แต่สามสิบเก้า สามสิบเก้าองศาสามสิบแปดองศาอยู่ประมาณนี้นะยกเว้นภาคใต้นะภาคใต้อยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก องศาเซลเซียส
อืม
แต่นิดนึงดูเจ็ดวันหน่อย
ฮะ ครับผมได้ฮะ
เจ็ดวันข้างหน้าก็อย่างที่เราแจ้งกันไปหลายวันเลยครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้น เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารประมาณนี้นะครับก็ขึ้นมาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิจากสามสิบเก้าก็จะลงอยู่ที่ประมาณสักสามสิบหก ทุกภาคเป็นเหมือนกันหมด
อืม
นะครับ
อืมฮะ
ภาคเหนือก็เช่นกันตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกัน สี่สิบ หกสิบ เอ่อภาคกลางภาคตะวันออกฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงภาคใต้ ภาคใต้อ่าวไทยจะเยอะหน่อยนะฮะถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนั้น ก็อาเป็นว่าร้อนๆเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้เจอฝนบ้างนะครับน่าจะได้เจอฝนบ้าง
อืมฮะ อืม
ฮะ
แต่ไม่รู้ว่าจะจะไปตกตรงไหนใช่ไหมฮะ นี่ก็รอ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 
<laughs> ใช่ จะไม่รู้ไงเขาไม่ได้บอกนี่ฝนตกตรงไหนเขาบอกแค่สี่สิบ
ใช่ไหม
สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้น นะครับ
คนก็ใหญ่ตกคนนี้ก็อยากตกนะมาตกพื้นที่ที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จริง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 ใช่ถูกต้องเลยนะฮะทาง YouTube
นี่ก็นั่งมานี่เหงื่อแตกเลย
เหรอเปิดแอร์ก็เปลืองใช่ไหมที่เราบอกนะใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
เออ
คุณก็ต้องช่วงยุคประหยัดนะช่วงประหยัดนะฮะ
อย่างน้อยก็ทำให้ลดความอ้วนได้บ้างอ่ะผมว่า
อืมนะฮะก็หายไปเหงื่อนี่ออกพลักเลยนะหายไปหลายกิโลกันนะ
อืม ขี้เกลือเต็มเลยใช่ไหมเต็มหลังเลยใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นนะแหมคุณก็
โอ้ดู ขยะแขยงแน่ดูนะ <laughs> ทาง YouTube อีสานบ้านบงใต้นะฮะส่งมา อ่าบอกว่าสวัสดีครับอืมให้ทุกท่านพระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ อืมนะฮะ
นะฮะแล้วก็คุณสุเทพบอกว่าบางปูอากาศร้อนมากบางปูนะแต่มีลมนะผมเข้าใจแบบนั้นแต่อันน่าจะเป็นลมร้อนหรือเปล่า
อืมก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะประโยคลอย
ก็ก็เย็นบ้างแต่ก็อบอ้าวบ้างสลับกันไป
ๆอืมครูพัฒน์บอกเจ็บใจนักนะครับวันก่อนซื้อทุเรียนอ่อน วันนี้ไปตลาดไทยซื้อลูกใหม่ซะเลยนี่จะสุกไหมว่าฮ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 ่า
อืม อืม
หืม
แล้วกับข้าวก็มาด้วย
เหรออ๋อไม่น่าได้ยินเสียงคุณรัตนกิจบอกวันนี้ว่างเหรอครับไลฟ์เร็วไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยว่างจริงๆวันนี้ต้องบอกกันใช่วันนี้ว่างจริงๆนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้วันหยุดครับพรุ่งนี้ไปทำงานแล้วก็หยุดอีกอืม
อืม อืมนะฮะ
เออเหมือนอยากคุยอ่ะ
วันเสาร์ที่ดิ
เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะคุยวันนี้หยุดนะพรุ่งนี้ไปทำงานอีกวันแล้วก็หยุดอีกสองวันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม ชอบว่าพวกโปรยมาโปรยมาให้ฉาอะไรประมาณพวกเนี้ย
อืม เออใช่ชอบขยี้อ่ะ นะฮะแล้วคุณรัตนกิจก็มาตอบบอกว่าฝนตกก็บ่นไม่ตกก็แซวคนเราอีอีจริงๆจริงๆเนาะอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ
ชอบไปยี่นะฮะเราไม่ได้หยุด อืม นี่
จริงฝนไม่ตกก็บ่น
ถูกต้องฮะ
พอตกมารถติดก็บ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาตกเดี๋ยวเวลาตกมาหนักน้ำท่วมอีก
เออใช่ บ่นเอาไว้ก่อนนะเนาะคุณพงศกรทักทายมาแล้วก็คุณธนพัฒน์ก็เช่นกันขอบคุณมากๆครับอ่ะต่อคุณจิตวิสุทธ์
นะฮะ ครับผม ก็ไปไปดูบรรยากาศแถวบางแสนให้นิดหนึ่งนะคุณพิจิตส่งภาพมาให้ดูเลยนะฮะ
อ่ามี ครับคนเยอะเลย
ไม่แน่ใจว่าขึ้นทันหรือเปล่านะฮะเพราะเขาเริ่มเปิดหาดไปตั้งแต่
คนเยอะรถเยอะด้วย
วันที่หนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
หาดบางแสนนะครับก็ชายหาดเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับดูก็รถเยอะนะมีคนส่งภาพเข้ามาแถวชายหาดบางแสนนะครับก็มีมาตรการนะที่แจ้งผ่านเข้ามาก็สำหรับชายหาดบางแสนเนี่ยเปิดจำหน่ายสินค้าแล้วก็อาหารเครื่องดื่มและบริการนะก็ภายใต้มาตรการเนี่ย
ครับ ฮะ
คุณห้าม ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญนะฮะห้ามรวมกลุ่มมั่วสุม
ฮะ
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วย
ฮะ
นะครับส่วน วันที่หยุดประกอบการชายหาดเนี่ยจะเป็นทุกวันอังคาร
อืม
นะฮะ ก็ทางชายหาดบางแสนก็ฝากเข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้เองก็เข้าไปดูทางเพจของชอบจังบางแสน
อือฮึ
นะก็จะลงภาพเกี่ยวกับบรรยากาศของชายหาดบางแสนเนี่ยแหละนะช่วงเช้าๆนะฮะอาหารการกินนะก็ส่งเข้ามาเพียบเลยนะก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ครับผมอืม
ไปต่อต่อ
อีกนิดนึงก็คือเมื่อสักครู่ที่ตรวจสอบฝั่งของงามวงศ์วานสภาพการจราจรเจ้าหน้าที่แจ้งกลับเข้ามาก็มีอุบัติเหตุนะครับแต่รายละเอียดรถยังไม่ยังไม่แน่ใจนะครับงามวงศ์วานฝั่งขาเข้าก่อนถึงแยกบางเขนนะครับก็ฝากเป็นข้อมูลในการเดินทางนิดนึงรถที่ติดอยู่แถวตรงข้ามเรือนจำกลางคลองเปรมแล้วก็วิ่งเข้ามาทางแยกบางเขนด้วยนะฮะ
ครับ อ่า
เอ่ออืม มีอะไรไหมฮะ
ครูพัฒน์บอกร่างกายต้องการขยับนะฮะ จะไปปรับท่าแดนที่ไหนได้บ้าง
อืม
อีอีโหตอนนี้ไปเต้นไหนอ่ะ ใช่ไหม
เต้นที่บ้านเนี่ยแหละฮะ
ใช่ ต้องเต้นที่บ้านอ่ะ
นะ
เปิดแอโรบิกเปิดแอนะแอโรบิกกับครูพัฒน์นะ
เปิดวิดีโอ อืม
แอโรบิกรุ่นนี้ไม่น่าละ
ผมเห็น
รุ่นนี้ออกต้องออกแนวลีลาศแล้วล่ะ
ไม่ได้ลากก็มันไทเก๊กเลยได้ไหม
เออแอโรบิกเดี๋ยวไขข้งไขข้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เหมาะกับวัยหน่อยใช่ไหม
เออ
นะฮะ
คุณจุฑามาศก็บอกร้อนมากจ้ะพี่ใช่เลยครับ ร้อนจริงๆนะฮะไอ้ไหมอย่างน้อยก็มีคนบ่นเหมือนผมอีกคนแล้วล่ะ
อืม ครับผม
คุณจุฑามาศ
อืม
เอ่อคุณยุทธนาบอกจุดกลับรถใต้สะพานคลองสองรังสิตนครนายกนะครับ เห็นเจาะถนนวันแรกๆ
อืม
ตอนนี้หยุด
อืมอืม
ไม่เห็นทำอะไรต่อเลยหลายวันแล้วอ๋อ
อืม
ไม่ต่อเนื่อง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็มีมีมีคนบ่นเข้ามาเหมือนกันว่าทำนานแล้วแต่ยังยังไม่เสร็จสักทีนะ
ก็เนี่ยก็คุณจุดคุณจุฑาคุณยุทธนาบอกก็ไม่เห็นทำมาหลายวันแล้ว
อ่าก็มี
เสร็จเมื่อไหร่ มีแต่ป้ายบอกว่าปิดจุดกลับรถรถคงติดไปอีกนานผมผ่านจุดนี้ทุกวัน
นั่นแหละ อืม ใช่ฮะ
ได้แต่มองแบบเศร้าใจ
อืม ใช่ฮะ
เออเหรอ
อืมนะ
แล้วอย่างนี้
ก็เดี๋ยวเราลองตรวจสอบให้นะ
นี่จะถามพอดีแล้วเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะ ว่าเขาจะทำอะไรเสร็จ
แต่ต้องตรวจสอบให้เป็นเป็นหน่วยงานไหนเขาที่เขาดูแลแล้วก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
อืม
คุณวีระบอกว่าชอบฟังช่วงนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
นะครับ ครับผม
คุณจะมาเงียบๆอย่างเดียวไม่ได้นะ
อ่าไปไหนต่อ
เอ่อคุณอีสานบ้านบงใต้ทาง
จราจรก็หมด
YouTube บอกว่าเกิดที่ประเทศไทยดีนะครับมีตั้ง สามสี่ ฤดู ไม่มีประเทศไหนทำได้ใช่ไหมครับอ๋อ
นะก็ก็ก็มีอืม
สามสี่ฤดูมีอะไร มีอะไรร้อน
อะไรนะฮะ
ร้อนมากร้อนมากที่สุด ร้อนเหลือเกินนี่ใช่ไหมสี่ฤดู
แล้วแต่แล้วแต่จะเปลี่ยนคำ
อ่า
ก็คือสรุปว่าร้อนอย่างเดียว
อ่ะโอเคไปเส้นทางต่อครับ
นะฮะ ครับผมก็ไปไปอีกนิดนึงเป็นสำหรับข้อมูลข่าวปลอม
ครับ
นะวันนี้เห็นก็แชร์กันมาเหมือนเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
สำหรับสสถานีกลางบางซื่อนะฮะข่าวปลอมนะที่บอกเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย walk in ฉีดวัคซีนโควิด
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่า
สิบเก้า นะวันละ หนึ่งหมื่น คนนี่ยังไม่มีนะ
อ่า
นะก็มีแชร์มีแชร์มีแชร์ผ่านเข้ามานะฮะก็เป็นข่าวปลอม
ผมก็ได้รับนะใช่ไหมเราเราก็ได้ใช้คำว่าเราก็ได้แต่ว่าได้นะเพราะว่าก็เป็นเป็นไลน์กรุ๊ปมาเราก็ได้รับแต่ก็ทีมก็เช็คไงทีมเช็คเสร็จแล้วก็รู้แล้วว่าเอ้ยไม่ใช่ข่าวปลอมไม่มีนะครับ
ใช่ อืม
walk in ที่จะไปฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อก็แจ้งมาใช่ไหมว่าทุกทุกคนต้องลงทะเบียนแล้วก็ไปตามคิว
ใช่ครับ ใช่ฮะ ต้องลงทะเบียนอืม
อ๋ออาเชิญ
ใช่
ครับ
ช่วงช่วงเวลานี้ก็ยังเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ด่านหน้าอยู่นะฮะ
ครับ
ที่ไปเช็คอินดูจากสถานีกลางบางซื่อจะเป็นพี่ๆรถแท็กซี่
ครับ
นะฮะรถจักรยานยนต์รับจ้างอะไรเงี้ยนะฮะที่เป็นเป็นด่านหน้าที่ที่ยังฉีดตอนนี้กันอยู่แล้วก็วันที่เจ็ดนี่ก็จะปูพรมฉีดสำหรับบุคคลประชาชนทั่วไป
ครับ อ่า ครับ
นะที่ จองคิวผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์นะมือถือเนี่ยสี่สี่เครือข่ายนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ไทยร่วมไทยร่วมใจอะไรด้วยนะฮะหลายๆหลายๆอย่างหลายๆช่องทางนะที่จองมาก็เจ็ดมิถุนายนนี้นะฮะ
อ่าอ่า อ่า
ครับผม อืม
อ่าเละแล้วอย่างนี้ก็เละเลยดีใช่ไหม คุณจิตวิสุทธิ์เข็มสองที่ไหนอะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว อะไรนะฮะ
เข็มสองวันไหนอะครับเข็มแรกคุณไปฉีดแล้วใช่ไหม
อ๋อเข็มที่สองใช่ไหมฮะ
อ่า
รู้สึกเข็มที่สองถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่สิบสี่นะฮะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
คุณก็ก็ซิโนแวคเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ฮะชิโนแวค
แน่นอนแน่นอน
อืมขอดูนิดหนึ่งน่าจะเป็น อ่ะวันที่สิบสี่เข็มที่สอง
อืมอืม
สิบสี่มิถุนายนนะฮะ
ครับ
ครับผม
ขอแจ้งนิดนึงนะครับหลายท่านที่ลงทะเบียนกันไว้กับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ฮะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่แจ้งวัฒนะ อ่านะ
ครับผม
ที่ไปฉีดกันที่นั่น นะครับแจ้งมาบอกว่า
อืม
ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนหลักก็คือซิโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกา
อืม
เพื่อให้บริการอีกต่อไป นะนะฮะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่สามารถให้บริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
ฮะ
ให้กับผู้ที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้ว ตั้งแต่สิบสี่
อืม
มิถุนายน หมายความว่าที่คุณลงทะเบียนกันไว้แล้วคุณได้คิว
ครับ
สิบสี่ มิถุนายนเนี้ย ทาง
ไม่ได้แล้ว
ใช่
นะฮะ
ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกว่าไม่สามารถให้บริการได้แล้วเพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีน
ครับ
ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกา
ใช่ฮะ
รวมไปถึงสถานศึกษาแล้วก็หน่วยงานของรัฐที่ได้ขอติดต่อเพื่อรับฉีดเพื่อจะมาฉีดวัคซีนนี่แหละทั้งสองชนิด นะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับที่ให้ความไว้วางใจลงทะเบียนมานะฮะ
ครับ อืม
ส่วนท่านที่ฉีดไปแล้วเข็มแรกคุณจิตวิสุทธิ์ก็ฉีดที่นี่ใช่ไหม
อ่าฮะ เออเข็มแรกฮะ
อ่าที่นี่นะ
เขาบอกว่ายังคนที่เข็มสองก็เขาก็ยังฉีดให้อยู่ นะฮะ
อ่าก็คือส่วนท่านที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วกับที่นี่นะฮะกับราชวิทยาลัยวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นะฮะอ่าหายไปไหนแล้วอะสำหรับผู้ได้รับการฉีดเข็มแรกไปแล้วท่านยังสามารถมารับการฉีดเข็มที่สองได้ตามนัดโอเคอย่างที่คุณจิตวิสุทธิ์บอกสิบสี่เดือนนี้ฉีดเข็มที่สองก็ได้ได้ได้ฉีดเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ตามนัดหมาย ใช่ครับ
โอเคส่วนท่านที่ลงเอาไว้วันที่
แต่หลังจากสิบสี่ ที่ได้คิวเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ได้แล้วนะฮะ
ได้คิวสิบสี่ อืมครับ
อืม
ฮะ
นะฮะ ก็ต้องลองลองไป จอง ต้องจองผ่านช่องทางอื่นแทน
อ่าฮะ
นะฮะ
อ่าฮะ
ของไทยร่วมใจของทางกรุงเทพนะฮะหรือแอปเป๋าตังก็ได้นะฮะสำหรับทางที่
ครับ
ที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะฮะที่ที่ไม่ได้ฉีดแต่วันที่สี่เนี้ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ครับผม
มีต่อกันนะฮะสำนักงานเขตสาทรแจ้งบิ๊กคลีนนิ่ง
อืม
ตลาดสะพานสอง เอ่อพร้อมสำหรับการกลับมาเปิดให้บริการตามปกตินะฮะก็จะดำเนินการทำความสะอาดแผงค้าขายผิวสัมผัสพื้นผิวสัมผัสฉีดล้างสิ่งปนเปื้อนแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยสารโซเดียมไฮโปร
อืม
ขออภัย
ออนไลน์
สารไซเดียมไฮโปคลอไรด์
นะฮะ อืมครับผม
บริเวณรอบๆตลาดให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลแล้วก็มาตรการคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะให้ผู้ให้ใช้บริการพ่อค้าแม่ค้าได้อุ่นใจขึ้น
อืม
ตลาดสะพานสอง
ลาดพร้าวใช่ไหมฮะ
ทำไมเขตสาทร
ใช่ไหม <laughs> เออใช่ฮะผมก็ยังงงอยู่ที่สาทร
ใช่ไหม
ตลาดสะพานสอง
ทำไมเขตสาทรหรือที่เขตสาทรมีตลาดสะพานสองด้วย
ตอนนี้อาจเป็นไปได้เดี๋ยวขอขอเช็คที่หนึ่งนะ
ได้ อ่าฮะ
อืม
นะคือเขาจะให้กลับ
อ๋อมี
มีมีไหม
เอ่อมีตลาดสะพานสองซอยจันทร์สี่สิบสามแยกหนึ่ง
อืม
อ่านะฮะซอยจันทร์สี่สิบสามแยกหนึ่งตลาดสะพานสองเขตสาทร
เขาจะ อืม
นะฮะอืม
ให้บริการตามปกติในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะต่อครับ
นะฮะ ไปดูไหนต่อฮะจราจร
ถามผมเหรอ
<laughs> ไม่มีเลยนะจราจร
คุณรัฐ
เห็น
คุณรัตนกิจบอกว่าชอบคุณจิตวิสุทธ์นะฮะหัวเราะฮือๆเหมือนตัวโกง
ครับ
โกงอะไรล่ะอ่อนอ่อนหวานซะขนาดนั้นคุณรัตนกิจ พูดไปเรื่อย นะฮะ คุณพัฒน์บอกว่าตอนสี่โมงที่รังสิตฝนตกด้วยแหละแต่ไม่ได้นับว่ากี่เม็ดอืมตอนสี่โมงฝนตกที่รังสิตแล้วคงไม่หนักใช่ไหมครับครูพัฒน์
อืม แสดงไม่หนักมากเนี่ยไม่หนักมากนะ
เออคุณฮาร์ดส่งมาบอกผมเข็มแรกสิงหาเข็มสองคงปลายปีพอดี
สิ้นปีหกสี่พอดีใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ถ้าอย่างไงตอน
ก็อยู่ในกรอบก็พอดี
คือยังไงตอนนี้ก็ได้แต่เนี่ยซิโนแวคอย่างเดียวแหละซิโนแวคก็ประมาณสามสัปดาห์สี่สัปดาห์ไม่เกินนี้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
แล้วสิงหาก็เต็มที่ก็ไม่ถึงปลายปีหรอก
อืม
ใช่ไหมสิงหาเต็มที่ก็กันยาประมาณนี้แหละเออ
ใช่ครับนะฮะ
อ่าฮะอ่า
อ่ะมีอะไร โอเค ผมดูให้นิดนึงเป็น
ครับ
เอ่อเป็นข่าวของกระทรวงแรงงานนะคุณ
ครับ
นะพร้อมที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา
อ่าฮะ
สามสิบสาม
ครับ
ล็อตแรก หนึ่งล้านโดสนะ
ครับ
ก็เริ่ม เจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
ฮะ
ที่จะเริ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนก็จะมีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยลงทะเบียนลงทะเบียนนะ
ครับ
ฉีดวัคซีนแล้วสองล้านคนนะฮะทั้งหมดเนี่ยจาก
อืม
สามจุดเจ็ด ล้านคนนะครับจากนั้นก็จะกระจายวัคซีนให้กับผู้ประกันตนมาตรา
ฮะ
สามสิบสาม
ครับ
ใน สิบ จังหวัดเศรษฐกิจแล้วก็พื้นที่อุตสาหกรรมนะฮะก็มีจังหวัดปทุมธานีนะนนทบุรีสมุทรปราการชลบุรี
ครับ ครับ
ฉะเชิงเทรานะระยองนครปฐมสมุทรสาครเชียงใหม่เพชรบุรี
ครับ
นะฮะแล้วก็สำหรับจุดที่ฉีดวัคซีนของกระทรวงแรงงานนี่ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยสี่สิบห้าจุดเลยนะ
อ่าฮะ
สนามกีฬาศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะเอเชียทีคแล้วก็ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลในเครือของประกันสังคมด้วย
ครับ อืม
จำนวนอีกยี่สิบแห่ง
อือฮึ
นะก็เป็นข่าวฝากจากประกันสังคมนะฮะ
อืมโอเค
อืมนะฮะ
อ่ะเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเรามีโอกาสเราค่อยว่ากันใหม่สำหรับเจาะจุดแจมในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปละขอบคุณนะฮะขอบคุณครับสวัสดีคร
ได้ครับ โอเคได้ครับสวัสดีคัรับ
บ
FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เจาะ จุด แจม by ตั้มวิรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์